ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือพิธีอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ อัญเชิญมาจากบ้านตาเดาะ ตำบลโชคนาสาม อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ นำมาไว้ที่วัดบ้านตะรวกนะครับ ตำบลจิกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยหลวงตาเดาะนะครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็ ที่เห็นก็ประมาณ 200 กว่าปีขึ้นไปนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่พี่น้องนะครับทั้งสามชุมชนหรือใกล้เคียงนะครับ ได้มาอัญเชิญหรือมาบวงสรวงนะครับ ในวันนี้นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองมาขอโชคขอลาภตามความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลในส่วนนี้นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองบอกไว้เลยนะครับ เจ้าแม่นี้รู้สึกว่าท่านจะปังๆ นะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าพ่อเจ้าแม่ นี่ไงชื่อปู่กอง เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนทอง ปู่กองเงิน พ่อกลมทอง แม่สบายทอง แม่ฟ้าหลวง แม่สีทอง แม่พลอยแก้ว สาธุ ลูกหลานปู่นะ ลูกหลานทุกคนมายินดีต้อนรับนะ อาราธนาอัญเชิญท่านมาอยู่กับวัดหลวงตาเดาะแล้วก็เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานทุกคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกคนเด้อ การเงินการงาน ให้สุขภาพแข็งแรง
บ้านตาเดาะ บ้านตาเดาะ
บ้านตาเดาะ มาอยู่กับหลวงตาเดาะ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ มันบ่จับได้ บ่จับได้ จังได้ตายายโมដល់ស្រុកយើងហើយ ចង់ต้อนรับយាយតាណោះ យាយតាបាននៅស្រុកវត្តតលក់ មកកភ្លីងមកមូល មកកភ្លីង អញលើកអញសិនទៅ ក៏ណាយូរអានេះ តែមើលចៅ
ចង់មកឡើងណាស់យកបានមក
เจ้าหญิงตะเคียนนั่นน่ะ อังก็ลบแล้วเข้าไป อายาย อายาย
เชยชมบารมี មកបាននោះបានរឿលោកតានេះហើយ ក៏ឲ្យជាជុំជ្រុំញោស្រុកនៅបាយ មកមុខខ្នង មកពីខ្នងលឿចង់ 8 ទិសមកណា មកខ្នងថ្ងៃជាព្រាបាន ថ្ងៃជាព្រាអបានសុំចង់ដៃ បានមកនៅវត្តនៅវាហើយ អស្រី ជាជុំ
បានមកនៅវត្ត
នៅវត្ត បានមកនៅវត្តហើយ អុយទេ
ចា ឲ្យញោមជួយច្រើនច្រើន។